ยินดียินดี แล้วก็เชื่อว่าการตัดสินใจก่อนหน้านี้เนี่ยมันเกิดจากความยึดติดกับแนวคิดแบบเดิมนะคะไปฟังการขยายความประเด็นนี้กันค่ะ
มีกากใยสูงนะคะ เป็นรสขมแต่มีประโยชน์ นี่นะคะในน้ำแก้วนะคะ ก็เป็น นมเอนชัวผสมนะคะ เป็นเอนชัวค่ะ เอนชัวนะคะ ทานข้าวกับต้มมะระกับอาม่ากัน
แล้วกลุ่มทวิตเตอร์ในแต่ละกลุ่มนะคะผู้สื่อข่าวเองเขาก็ถามด้วยนะว่าแล้วถ้าเกิด ไว้แล้วแล้วทุกอย่างจะกลับมาได้ไหมนายกชัยบอก
ได้น้ำไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วต้มมะระก็มีประโยชน์ อร่อยมากเลย มะระมีประโยชน์นะคะ ทำให้ย่อยง่ายแล้วก็หลับสบาย ผสม ให้แทนน้ำนะคะเพราะทานน้ำเปล่าไม่ได้ก็ผสมเอนชัวให้ทาน ก็จะ
แล้วลงพื้นที่ไปในแต่ละจุดนะคะผู้สื่อข่าวเองเขาก็ถามด้วยนะว่าแล้วถ้าเกิด
นี่นะคะในน้ำแก้วนะคะก็เป็น นมเอนชัวผสมนะคะเป็นเอนชัวค่ะเอนชัว นี่นะคะในน้ำแก้วนะคะก็เป็น นมเอนชัวผสมนะคะเป็นเอนชัวค่ะเอนชัว ได้น้ำไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วต้มมะระก็มีประโยชน์ ผสม ให้แทนน้ำนะคะเพราะทานน้ำเปล่าไม่ได้ก็ผสมเอนชัวให้ทาน ก็จะ อร่อยมากเลย มะระมีประโยชน์นะคะทำให้ย่อยง่ายแล้วก็หลับสบาย นี่นะคะในน้ำแก้วนะคะก็เป็น นมเอนชัวผสมนะคะเป็นเอนชัวค่ะเอนชัว
ว่ายินดียินดีแล้วก็เชื่อว่าการตัดสินใจก่อนหน้านี้เนี่ยมันเกิดจากความยึดติดกับแนวคิดแบบเดิม ไปฟังการขยายความประเด็นนี้กันค่ะ
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะอร่อยไหม อร่อย นี่นะคะในน้ำแก้วนะคะก็เป็น นมเอนชัวผสมนะคะเป็นเอนชัวค่ะเอนชัว นี่นะคะในน้ำแก้วนะคะก็เป็น นมเอนชัวผสมนะคะเป็นเอนชัวค่ะเอนชัว นี่นะคะในน้ำแก้วนะคะก็เป็น นมเอนชัวผสมนะคะเป็นเอนชัวค่ะเอนชัวได้น้ำไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วต้มมะระก็มีประโยชน์ มีกากใยสูงนะคะ เป็นรสขมแต่มีประโยชน์ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหม อร่อย อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหม อร่อย
ลงพื้นที่ไปในแต่ละจุดนะคะผู้สื่อข่าวเองเขาก็ถามด้วยนะว่าแล้วถ้าเกิด ไปหลายวันแล้ว แล้วเขาอยากจะกลับมาได้ไหมนายกชัยบอกว่า
ได้น้ำไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วต้มมะระก็มีประโยชน์ ผสม ให้แทนน้ำนะคะ เพราะทานน้ำเปล่าไม่ได้ก็ผสมเป็นชัวให้ทาน ก็จะ
ลงพื้นที่ไปในแต่ละจุดนะคะผู้สื่อข่าวเองเขาก็ ถามด้วยนะว่าแล้วถ้าเกิดคุณออกไปแล้วไปหลายวันแล้ว แล้วเขาอยากจะกลับมาได้ไหมนายกชัยบอก
อร่อยมากเลย มะระมีประโยชน์นะคะทำให้ย่อยง่ายแล้วก็หลับสบาย มีกากใยสูงนะคะเป็นรสขมแต่มีประโยชน์
เฮ้ย
ผสม ให้แทนน้ำนะคะเพราะทานน้ำเปล่าไม่ได้ก็ผสมเอนชัวให้ทาน ก็จะได้น้ำไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วต้มมะระก็มีประโยชน์